สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมท่าเทรดในวันนี้เป็นท่าเทรดแบบ Breakout ง่ายๆ สบายๆนะครับผมไปดูกันนะผมว่าท่าเทรดแบบ Breakout เนี่ยมันเทรดอย่างไรนะครับ indicator ที่ใช้ครับผมวันนี้ไม่มี indicator เช่นกันนะครับผมเราจะใช้แค่แนวรับแนวต้านเท่านั้นนะครับ Time Frame ล่ะใช้กับ Time Frame อะไรจะใช้ได้ตั้งแต่ สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปครับผมทำไมถึงต้องเป็น สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น Breakout ครับผมเราใช้ Time Frame เล็กจนเกินไปครับผม false signal หรือว่าสัญญาณหลอกมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไปลองมาแล้วแล้วก็ผมชอบที่สุดเนี่ยคือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยยังมี false signal บ้างแต่ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย false signal น้อยแล้วก็ทิศทางค่อนข้างชัดเจนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูผ่านกราฟอีกหนึ่งทีนะครับ มาดู buy setup กันก่อนครับผมว่า buy setup เป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือตีกรอบระบุแนวรับกับแนวต้านนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ เราต้องระบุแนวรับแนวต้านตรงนี้ สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือ range ครับคุณผู้ชม range คืออะไรนะครับ range คือระยะตั้งแต่แนวรับตรงนี้ไปถึงแนวต้านนะครับ เราจะวัดด้วยครับผมว่ามันน่ะกี่จุดทำไมต้องวัด range เพราะว่า range เนี่ยจะมีผลต่อการวัดระยะ stop loss นั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยเราตีแนวรับแนวต้านแล้วก็วัด range ไว้ด้วยว่าจากแนวรับไปหาแนวต้านเนี่ยประมาณสักกี่จุดนะครับ step ที่ สอง ก็คือนะครับรอแท่งเทียนปิดเหนือกรอบแนวต้านแบบนี้เราจะทำการ buy ที่แท่งเทียนถัดไปนะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range ที่เราวัดได้นะครับ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range เนี่ยเป็นกี่จุดให้วัดจากแนวรับไปจำนวนเท่านั้นใต้แนวรับนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range แล้วก็เอาไปวัดตรงนี้ครับผมใต้แนวรับ ที พี จะเป็นนะครับหนึ่งต่อหนึ่งกับหนึ่งต่อสอง แต่ส่วนตัวผมชอบใช้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ในส่วนของตรงนี้ครับคุณผู้ชม สมมติว่าเราวัดได้ สามร้อย จุดใช่ไหม เราไม่ได้วัด สามร้อย จุดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ เราวัด สามร้อย จุดจากตรงนี้นะครับผมจากแนวนะ ไปด้านล่างแบบนี้ เราวัด range ได้ หนึ่งร้อย จุดใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range คือ หกสิบ จุด หกสิบ จุดเนี่ยไม่ใช่ หกสิบ จุดจากจุดเข้านะครับ หกสิบ จุดต่ำกว่าแนวรับ อันนี้เคลียร์นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ buy setup ในส่วนของ sell setup นะครับ ก็ให้ตีกรอบแนวรับแนวต้านเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ระบุ range ว่าจากแนวรับถึงแนวต้านนะกี่จุด รอแท่งเทียนนะครับ ผมปิดต่ำกว่าแนวรับแบบนี้นะครับ เราจะ sell นะครับที่แท่งถัดไปนะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range ที่เราวัดได้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นเหนือแนวต้านเลยนะ เหนือแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับผม วัดจากแนวต้านนะ ไม่ใช่วัดจากจุดที่เข้านะครับผม วัดจากแนวต้านไปนะครับ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ range ที่เราวัดได้นะครับ แล้วก็ ที พี จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง กับ หนึ่งต่อสอง ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เวลาผมเทรดจริงนะครับผมผมจะชอบ time frame สี่ ชั่วโมงมากกว่า เพราะว่าสัญญาณหลอกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน้อยครับผม ซึ่งมันก็จะมีการแพ้ชนะเป็นปกติแบบที่ผมวางแผนเทรดให้คุณผู้ชมดูทุกๆวันนะครับ ตัวนี้ผมสร้างกรอบขึ้นมาใช่ไหมอ่ะเทรนเป็นขาลงสร้างกรอบลงมานะครับ แล้วก็เบรกลงไปครับผม เราก็จะทำการเข้าที่แท่ง ถัดไปก็คือแท่งนี้นะครับ เราก็จะวัดจากไอตัวในส่วนของระยะจากเนี้ย แนวบนถึงแนวล่างนะครับ แล้วก็วัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแนวต้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เมื่อโดนอ่าแพ้ไปใช่ไหม เราก็ดูกรอบเดิมครับผม กรอบเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนทางครับผมจากการเบรกลงเนี่ยไปเป็นการเบรกขึ้นแบบนี้ครับผม พอแท่งเทียนครับผมปิดเหนือแนวได้ แท่งนี้ยังปิดเหนือแนวไม่ได้ ก็จะเป็นแท่งนี้ที่ปิดเหนือแนวได้ เราก็ทำการ buy แล้วก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะจากนี้ถึงนี้นะครับ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วัดจากแนวรับลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้จุด stop loss ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ ที พี เรียบร้อย พอกราฟเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นก็คือเบรกมาแล้วนะ เป็นขาขึ้นแล้วนะ เราก็ตีกรอบแนวรับที่มันสร้างไว้ นะครับ ตีกรอบแนวรับที่มันสร้างไว้ แล้วก็ตีแนวต้านที่มันสร้างไว้ พอเราได้กรอบมาแล้วเราก็รอนะครับ ให้กราฟเนี่ยมันทะลุกลับขึ้นไปเหนือแนวต้านแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าอ้าวทำไมผมเข้าตรงเนี้ย คือแท่งเบรกมันแท่งไหน แท่งเบรกชัดๆมันแท่งนี้ไม่ใช่เหรอนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเบรกสั้นๆแบบนี้ครับผมเหนือแนวแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนไปเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงได้ครับผม พอเปลี่ยนไปเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเค แท่งที่มันสามารถปิดเหนือแนวต้าน แท่งถัดมาเนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงมันคือแท่งนี้ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าตรงนี้นะครับ มันต้องมีการประยุกต์ใช้นิดนึงด้วยนะครับ คุณผู้ชมไม่ใช่แบบว่าเราแบบท่องทฤษฎีอย่างเดียวครับผมมันต้องประยุกต์ใช้นิดนึงนะครับ พอเป็นสี่ชั่วโมงเบรกได้แบบนี้ใช่ไหมครับผมเราก็ stop loss นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะนี้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะนี้วัดจากนะครับวัดจากอะไร วัดจากแนวรับตรงนี้ลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะนี้ครับผมมันจะได้ประมาณนี้ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งครับผม พอขึ้นไปแล้วสร้างกรอบแบบนี้ใช่ไหมอ่ะพอขึ้นไปแล้วสร้างกรอบแนวรับแนวต้านชัดๆแบบนี้ครับผม แท่งที่เบรกลงไปได้ก็คือแท่งนี้ครับผม เราก็ทำการเข้าซื้อ stop loss เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ range นี้นะครับ ต่ำกว่าแนวรับขึ้นไปอ่ะสูงกว่าแนวรับขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเทรนนะครับเบรกลงแล้วอ่ะเบรกหนึ่งครั้งนะครับเบรกสองครั้งไปแล้ว เป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็สร้างกรอบไว้แบบนี้ พอสร้างกรอบไว้แล้วทำการเบรกลงแบบนี้ครับผม เราจะทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไป stop loss ครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range นี้นะครับเหนือแนวต้านขึ้นไปก็คือวัดจากแนวต้านนะครับผมอ่าเหนือแนวต้านขึ้นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสมมติว่าอ่าพันจุดอ่ะสมมติว่าสมมติว่าตรงนี้คือพันจุดนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน คือเท่าไหร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน คือ หกร้อย หกร้อยเนี่ยไม่ได้วัดจากเนี้ยขึ้นไปหกร้อยนะครับหกร้อยเนี่ยจะวัดจากเนี่ยขึ้นไปอีกหกร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะเคลียร์นะครับผมสำหรับ จุด stop loss นะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็พอสร้างกรอบเป็นแบบนี้อ่ะขึ้นไปแล้วสร้างกรอบแบบนี้แล้วแล้วก็เบรกลงมาพอเบรกลงมาเสร็จปุ๊บครับผมเราก็วัดจากเนี่ยถึงเนี่ยแล้วก็ stop loss ครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมก็ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็คือท่าเทรดในส่วนของ breakout อ่ะพอลงไปสุดเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอเบรกกลับขึ้นมาแบบนี้เราก็ buy stop loss หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ range นะครับแล้วก็ภาพปัจจุบันครับผมก็ไปติดตามดูครับผมว่ามันจะชนะหรือเปล่าอันนี้คือ real time นะครับประมาณวันที่สิบห้าพฤษภานะครับผมก็รอดูครับผมว่ามันจะไปถึง ที พี หรือว่าจะมาชน เอส แอล นะครับอันนี้คือหน้างานสดๆครับคุณผู้ชมลองดูครับผมว่าเหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับท่าเทรดนี้ก็เป็นท่าเทรดแบบเรียบง่ายครับผม Dow Theory แนวรับแนวต้านแบบสบายๆครับผมหวังว่านะครับจะได้ไอเดียในการเทรดเพิ่มเติมนะครับผม